เรามาอยู่กับหัดย้อนเกือบฝากเมลแล้วหัดย้อนรอยนะครับผมกับวง KARA นั่นเองนะครับวงนี้เคยได้ยินชื่อแล้วเนาะ
ใช่
จาก
ไม่รู้รู้แต่ว่าคุ้นชื่อวงนี้แต่ไม่รู้เคยฟังหรือเปล่านะ
สมาชิกปะ โอเควงนี้ก็ สมัย Girl Generation นู่นเลย
ต้องลองเปิดมาก่อนอาจจะรู้จักอาจจะรู้จัก
ยุคนั้นเพราะว่ายุคนั้นน่ะถ้าเกิดพูดถึง top 3 top 4 สมัยเธอนั้นจะรู้จักนั่นคือ SM JYP YG แล้วก็ HYBE ที่เป็นของ
หมายถึงค่ายใช่ไหม
Big ค่ายใช่ไหม
ค่ายตอนนั้นรู้จักวงแต่ไม่รู้จักค่าย
น่าเอาตอนนี้ถ้าตอนนี้ก็ประมาณเดี๋ยวได้ยิน top 4 นะฮะซึ่งสมัยนั้นนั้นที่แบบว่านั้นเลยนะ
อ๋อตอนนั้นอ๋อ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  นั้น
ก็จะมี DSP Media เนี่ยเป็นอีกหนึ่งค่ายที่ถือว่าอยู่ใน top tier แบบประมาณนี้เลยเหมือนพวก JYP เพราะว่าตอนนั้นมี
อืมอืม
KARA อันนี้อยู่นะแล้วก็จะมี
อ่า
Double N 501 เคยได้ยินปะ วงผู้ชายแบบเก่าๆเลยเซตแบบ
คุณ
Super Junior ยุคอุ้ยนานมากนั่นแหละแล้วพวกนั้นน่ะเคยอยู่ค่ายนี้แล้วก็ค่ายเนี้ยตีตลาดญี่ปุ่นอ่ะปังมากก็คือเอาง่ายถ้าเกิดของนี้คืออยู่เป็นค่ายที่ทำตลาดญี่ปุ่นได้ดีสุดถ้าเทียบกับพวก
คุณ อืม
SM JYP ด้วยซ้ำใช่ก็เลยเป็นค่ายที่อยู่ใน
ในยุคนั้น
top rank เลยแล้วก็
อืม
ศิลปินเบอร์ใหญ่สุดของเขาอ่ะก็เทียบกับแบบ Girls' Gen ของ SM แล้วก็จะมี Wonder Girl JYP ใช่ไหมนี่ KARA เนี่ยคือ
อืมอืม
DSP เลยที่ represent ตอนนั้นนะครับตอนนั้นไม่แน่ใจว่า
อ่า
2NE1 ออกมาแล้วหรือยังด้วยซ้ำตอนนั้นน่าจะมีแค่ Big Bang อยู่
อืม
นี่ก็เลยเป็นแบบ girl group แบบต้นเลย
นู่นนู่นเลยค่ะ
เราเลยจะพาไปดูเพลงที่ทำให้เขาได้ชื่อแล้วกันนะจริงๆก่อนเพลงนี้ที่พาไปดูอ่ะมันมีเพลงหนึ่งที่เขาเป็นเหมือนเพลงเดบิวต์แหละแต่นั้นยังไม่ค่อยเท่าไหร่
ยังไม่ค่อยแบบเออ
จะเพลงนี้เป็นเพลงที่ทำให้เขาได้ first win ด้วยคือเหมือนเป็นเพลงที่2เลยด้วยซ้ำ
อ๋อ
ในยุคนั้นซึ่งถามจริงว่าได้ยากเพราะตอนนั้นรู้สึกมีพวก
เร็วมากเลยนะ
SHINee ก็น่าจะมามันมีอะไรมีแล้วด้วยเหมือนกันเราจะพาไปดูเพลงนี้ชื่อว่า
อืม
Honey นะไม่ต้องตกใจคุณภาพของวิดีโอเนาะเพราะมันก็11 กว่าปีที่แล้วนะครับ เพลงอาจจะไม่ใช่จริตเธอเพราะมันแบบผู้หญิงผู้หญิงเลยอ่ะ
ดุกดิกใช่ไหม
เปิดเธอจะคุ้นหน้าบางคน
นี่คือโทรศัพท์รุ่นแบบหมุนนะ
คนนี้นี่โค <laughs> หมุนเนี่ยครูคาร่าเคยมีอยู่อันนึงที่บ้านแต่ไม่เคยใช้
เคยใช้ปะ เอ้ยนี่เป็นกดปุ่มว่ะ
ตอนแรกสุดที่ผมเคยดูวงนี้ตอนสมัยนู้นนะพี่นึกว่ามีคนไทย
ทำไมอ่ะ
เพราะมีคนนึงนี่หน้าเหมือนคนไทยมากแบบเป็นแคทยาแถวๆนั้นอ่ะ
ไม่
แต่มันดูมี moment คนไทยอยู่อ่ะพี่ก็รู้สึกว่า
อ่าอ่าอ่า
หน้ามันดูคม นี่เป็นยอนวงนี้มี main voice สองคน น้องเล็ก แล้วสมัยเพลงสมัยก่อนก็ยังไม่ค่อยมีพวกเลยนะ auto-tune หรืออะไรเยอะมากก็จะเสียงแบบสดๆหน่อยใช่
เออเออไม่ค่อยมีแบบ instrument แปลกๆแบบ
อืม
mix แปลกๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่ก็คือแทบจะพูดตรงๆแทบจะเป็นความสามารถเสียงของนักร้องแบบ
ด้วย
เยอะๆเลย เครื่องกินดี คูฮาร่า
น่ารักจัง
เหมือนตุ๊กตาเลยปะ
เนาะ
อืม
แต่ยุคนั้นต้องผมทรงนี้เท่านั้นเลยนะ
ใช่ แบบหลอนหน่อยใช่ไหม
เออ
ท่าแบบน่ารักปะคุณไหม
รู้ไม่คุ้นเพลงนี้แต่แค่รู้สึกว่า
ไม่คุณเนอะ
ตัว
เมโลดี้เหรออืม
เมโลดี้ กับวิธีการร้องอ่ะเป็นเพลงที่ญี่ปุ่นน่าจะชอบแหละ
อืม อืม
แบบส่งไอดอลญี่ปุ่นอ่ะ
ใช่ถึงญี่ปุ่นเลยถึงบอกว่าวงนี้ตีตลาดญี่ปุ่นแล้วคือแทบทุกเพลงของเขามีเวอร์ชันญี่ปุ่นหมด อืม ขึ้นแบบโตเกียวโดมขึ้นอะไรแบบนี้ไปหมดแล้ว
มันจะเป็นความแบบ
ญี่ปุ่นเนี่ย
เมโลดี้ไม่ใช่
อืม
เออเมโลดี้มันใสอ่ะ
อ่าใช่อืม
สว่างอ่ะ
คือมองว่าเป็นค่ายที่เดบิวต์แบบ <coughs> วงเกิร์ลกรุ๊ปญี่ปุ่นโดยเฉพาะด้วยเลยก็มีเหมือนกันนะอืมแต่เป็นค่ายเกาหลีนะ
อืม
อืมนั่นแหละก็เลยแบบตีเขาตีตลาดญี่ปุ่นชัดมาก
เนี่ย
อืม
แบบมันเป็นทำนองที่เราจะได้ยินจากในจากทางฝั่งญี่ปุ่นใช่
ไอดอลญี่ปุ่น
หรือแบบ เออใช่แบบ เพลงสไตล์ญี่ปุ่นมากเลย
ใช่มันก็เลยรู้สึกว่ามันน่ารัก
เหมือนคุณหน้าคนหนึ่งไม่แน่ใจว่าเขาไปเล่นซีรีส์หรือเปล่า
คุณที่ไหนอ่ะ
ไม่หมายถึงว่าคนที่อยู่ในวงอะไม่รู้ว่ามีคนหนึ่งแบบเล่นซีรีส์หรือเปล่า
อืม มีเล่นเยอะอยู่เหมือนกันนะถ้าพูดตรงๆจะพาไปดูเพลงต่อไปแต่นี้ขออนุญาตเป็นแบบ
คุณคุณ คุณคุณ
live stage ซึ่งเป็นเพลงที่เรียกได้ว่าเป็นจุดกระแสของวงนี้เยอะมากๆไม่เกี่ยวกับเรื่องถ้วยนะแต่เป็นเรื่องท่าเต้น
อืม อ่าอ่า
มันจะเป็นท่าเต้นที่องตรงชุมก็คือท่าตูด เดี๋ยวพาไปดูมันจะเป็นการขยับท่าเนี่ยซึ่งไอดอลยุคใหม่ๆชอบเอามาใช้เพราะว่าท่าจริงๆเต้นมันไม่ง่ายพี่นั่นเดี๋ยวพาไปดูนะครับ
ตู่
ชื่อเพลงว่า Mister นะครับผม เธออาจจะเคยได้ยินนะ
ไม่ใช่แบบมิสเตอร์มิส
เป็นยุคนั้นของเขาคุณบ้างไม่คุณเลยเนาะ
อืม อืมอย่า
เราจะพาไปดูเพลงหนึ่งที่ทำให้เขาอะใช้ขอใช้คำว่าเพลงเปลี่ยนลุคละกันนะชื่อเพลงว่าลูแปงนะผมลูแปงในเมื่อ11ปีที่แล้ว 2010
อืม จากความสดใสใช่ไหม
ใช่เข้ามาสู่ความโตของเขาว่านี้มันเป็นที่เหมือน feel ตอนนั้นที่เราดู Girls' Gen แล้วมันมีไอ้ Run Devil Run อะ
อ่า
ที่เปลี่ยนจากโออันนี้ก็เป็น feel ประมาณนั้นคล้ายๆกันเหมือนกัน
อืม
เราจะพาไปดูนะครับชื่อเพลงว่าลูแปง ไปฮะ ก็จะมีความ dark เลย2010
อืมอันนี้ก็ไม่รู้จักนะ
อืมแต่ในยุคนั้นน่ะดังมากเพลงนี้พี่ เพราะว่ามันเป็นทรงแบบเขาเรียกนะ concept dark อะตอนนั้นไม่ค่อยมีใครทำใช่
อืม ไม่ค่อยมีใครทำใช่ปะ อืมแต่เมโลดี้
อืม
ทำนอง
อืม
หนักขึ้น
อืม
แน่นขึ้น ไม่ได้แบบใส
ใช่ แต่ก็ยังมีกลิ่นอายญี่ปุ่นอยู่นะ
ๆแต่ไม่ใช่ไอดอลเด็กผู้หญิง
อืมอืมอืมแต่โตขึ้นมาหน่อยนะ
จ๋า
เต้นง่ายมากเนี่ย ดูรอบเดียวเต้นได้เลยดิ อ๋อจะเป็นเพลงแรกที่น้องวงนางมี dance break ถ้าผมจำไม่ผิด
อันนี้ปะ
อืม แต่เป็นได้ไปสมัยนั้นนะ
อืมอืมอืม
อาจจะไม่ได้ยากเท่าสมัยนี้
เขาดังในเมืองไทยไหม
สมัยนั้นน่ะ ใช้ได้อยู่นะใช้เอาใช้ได้นะเพราะเด็กวงโคมก็เต้นเยอะเหมือนกันพี่
อืม
อ้าว
ไม่ใช่อะไรไม่เคยได้ยิน
สมัยนั้นเจน่าจะยังไม่เข้ามาหรอกวงการ
ใช่ ก็สมัยคือถ้าเกิดบอกว่าเดบิวต์มาพร้อมๆกับพวกใครนะ
อืม
SHINee ปะ
อืมอืมเกิร์ลเจนสมัยนั้นอ่ะ
เกิร์ลเจน SHINee เราจะได้ยิน Girls' Gen SHINee ไงเราก็เลยถามว่าเอ๊ะเขาแบบดังในเมืองไทยไหมอะไรเงี้ยเออ
อืม อืม
เพราะอย่างตอนนั้นอ่ะ Girls' Gen SHINee เคยได้ยิน
ก็มีคอนเสิร์ตของเขาที่นี่เหมือนกันนะ
อ๋อเหรอ
เราจะพาไปดูเพลงต่อไปเพลงนี้ชื่อว่าเพลง Step ถ้าผมจำไม่ผิดเลยนะ
ฮะฮะ
Step
โอเค
ใช่ไหม Step แต่เป็นเพลงที่เขาได้ first เหมือนจะ first win แล้วได้ถ้วยเยอะที่สุดประมาณ 4-5ถ้วยเลยมั้งตอนนี้ถ้าเป็นเพลงจะเป็นคอนเซปต์แบบ
อืม อืม
กลับไปในยุคต้นๆของเขาแต่ว่ามันจะมีความสนุกเยอะขึ้นก็คือแนวแบบ dance อะไรเงี้ย
สดใสแต่ว่าสนุกขึ้น
ใช่ ใช่
โอ้โหสี
<laughs> เริ่มใหม่แล้วอันนี้ แต่นี่คือ10 ปีที่แล้วอยู่นะ2022ใช่ โตขึ้นเยอะเลยป่ะเปลี่ยนไปเยอะเลยอะ
ด้วยแล้วแบบคุณภาพในการถ่ายทำอ่ะ
ต่างไปเลยมั้ย
แค่แบบผัดมา
จากเมื่อกี้มาแค่ปีก็
ผัดมาแค่ปีสองปีเองนะบ้าบอ
ใช่ อันนั้นเป็นยุคแบบค่อนข้างพีคของเขาแล้วทาง KARA ตอนนั้นอะ
โอ้โหเจ็บหลัง
แล้วตอนนั้นน่ะหลายคนชอบเต้นเพราะท่ามันสนุกพี่แล้วก็มันต้องเต้นกับอีไมเนี่ย
อืมขามา เนี่ยคุณหน้าคนอ่าไม่ทันละ คนเนี้ย
น่าจะเคยเล่นนะผมว่า
ใช่ไหม
เพราะผมไม่ดูซีรีส์เลยไม่แน่ใจ ชุดสีแบบว่า กูอยากชวนเอเจมานั่งตรงนี้จังเลยอ่ะ
ตื่นเลยอ่ะ
ตูดมันต้องขยับนะ
เรียกว่าสะโพกก็ได้ฮัลโหล
production คือเปลี่ยนไปเยอะเลยเนาะ
จริง คนละเรื่องกันเลยอ่ะ
อ้าว No way Set it up now.
โอ้นี่เขาก็มีแบบ บีบเค้กกันตั้งแต่ยุคนั้นแล้วเหรอ
อืม ต้นๆเลยว่าเออ บอกแล้วเข้าค่ายนี้ก็ top อยู่เหมือนกันพี่ มันต้องเต้นอ่ะ
<laughs>
ก็คือเปิดเพลงนี้มาสมัยนั้นคือในผับก็คือต้องลุกนะ
หรอ
ใช่ โอ้รองเท้าสี เมื่อกี้เหลืองนะ
<laughs>
เนี่ย
อ่า
ฉันอยู่กับอะไรแบบนี้ไม่ได้ หมายถึงสีรองเท้านะ อ่ะ this is step KARA เป็นไง ฉีกไปเลยปะ
เออแต่ว่า
อืม
เออไม่ กราฟเขาเรียกว่าอะไร เป็น สนุกขึ้น
อืม
แบบเน้นความสนุกแต่ไม่ได้สดใสแบบเด็กเด็กเล็กอะ
อ่าสงสัยแบบเด็กมหาลัยแล้วนิดนึง
เออ อันนี้เราว่ามันไม่ได้ออกแนวสดใสด้วยมันออกแนวสนุก
มปลายเหรอ อืม
เออ
อืมอืมอืม อ่ะนะครับทีนี้ มันก็เกิดเหตุการณ์อยู่หนึ่งนะอาจจะมีสมาชิกไม่ต่อสัญญา เขาเลยทำรายการชื่อว่า
อืม
Hello Kara Baby Kara ขึ้นมาเพื่อเฟ้นหาสมาชิกคนต่อไปที่เขาจะมาอยู่ในวง
อ่า
ให้มันครบห้าเหมือนเดิม
อืม อืม
อะไรแบบนั้นแต่สุดท้ายมาเติมเต็มได้แค่สี่
อืม
คือเบ็ดเสร็จนะมันก็จะมียุคนึงที่ KARA เหลือแค่สี่คน ผมเลยจะพาไปดูเพลงหนึ่งนะครับ ซึ่งชื่อเพลงนี้เพลงว่า Mamma Mia มันสมัยเหลือสี่คนแล้ว แต่ว่าจะให้ดูแบบ
อืม
dance practice เพราะว่าเพลงนี้เขาบอกเป็นเพลงที่ choreography สวยที่สุดของ KARA ที่เคยมีมาทั้งหมดเลย
อืม
เราจะพาไปดูด้วยกันนะครับ ก็จะอยู่ในห้องซ้อมของพวกเขา Mamma Mia หาศิลปินเอาเองนะ
ค่อยๆป้ายไว้
อ๋อ
กล้องจะได้ตามได้ไง
อืม ไม่ตามนี้เป็น fix cam น่าจะอยู่ตรงกลางละสี่คนเสื้อขาวผมว่า
ก็ใช่ไง
อืม
ฉันไม่ไหวกับความหลีกมือ
<laughs>
โอ้
เฮ้ยเต้น Mirror เออ
วิใช่
เท่นะ
โห
คน choreo คือเจ๋งมาก
โหสวยจริง
อืม ชอบโปรเจกต์แบบหลาย element ดีอะ
อืม
แล้วเพลงดีด้วยนะ
เออ
อืม
เหมือนเป็น choreo ที่มี detail เยอะอะ
อืม ใช่ นี่ครูฮาร่ายังอยู่นะ
อืม ใช่ detail เยอะมากเลย
ใช่
ก็ต่างจากเพลงก่อนหน้านี้จริงๆแหละ
อืม ดีขึ้นเยอะแล้วจริง
อืม
โอ้ชอบ element การไล่ canon มากเลยอ่ะ
คนนี้เต้นดีจัง
คนไหน
คนที่ใส่เสื้อลายอะคนที่สามอะ
เด็กใหม่
อ๋อเหรอ
ใช่ไหมวะยองจีน่าจะเด็กใหม่นะ ใช่ใช่เด็กใหม่พี่
หน้าหน้าก็ไม่เห็นตัวหนังสือเกาหลีก็อ่านไม่ออก
อ่านอยู่เนี่ยใช่น่าจะเด็กใหม่เด็กใหม่ยองจีเพอนะครูฮาร่านั้นสองคนเก่าใช่
เต้นดี
นั่นคิวรี่กับซึงยอนอ่ะใช่ โอ้เหนื่อย
ใช่อ๋อ movement เขา sharp มากเลยอ่ะ
อืม เด็กใหม่แล้วแหละ
ใช่เออ เหนื่อยโอ้ยหอบแทกกันเลย
โอ้ อ๋อ ฉันนึกออกแล้วแล้วเพลงเนี้ยเป็นเพลงที่อยู่ในเพลงรอบแข่งขันของโปรดิว48ด้วยและอีเด็กฝึกก็คือตายเป็นแถบท่อนพวกเนี้ยเพราะมันมีท่อนขึ้น high note เมื่อกี้ไปแล้วด้วยแล้วขึ้นก็ไม่ถึงไง ชอบเจ้าเด็กเสื้อเขียวมากอืม
น้องผู้ชายอะ
ใช่
ฉันไม่สามารถเต้นกับผมที่รุงรังขนาดนี้ได้ <laughs> ฉันเห็นแล้วฉันเครียด
แต่เก๋อยู่นะฉันชอบอยู่นะใช่เขาถึงบอกเนี่ยเป็น
ท่าเต้นสวยมากหล่อนดีไซน์มาดีแล้วมี detail เยอะ
ใช่เป็น the best ของ KARA ที่เรื่องท่าเต้นเลยที่เขาบอกมา
คือทำให้หมายถึงว่าเรารู้สึกเขาดีไซน์มาให้สามารถถ่าย full cam ก็สวยถ่ายเจาะก็สวย
อืมเจาะ อืมเพราะระหว่างเจาะเราเห็นกลุ่มนี้เต้นใช่ป่ะแต่ตอนแรกเรามองไกลแล้วมันมี
อืม อืมแต่จริงๆคนอื่นก็เต้นด้วยแล้วสวยเหมือนกันคือแบบเก่งเก่ง
ใช่
choreograph เก่งจริง
คนคิดท่าเต้นนะผมจำไม่ผิดคือแบยุนจอง
ใคร
คนที่เป็น mentor เต้นในรายการโปรดิวซ์อะไรที่เป็นผู้หญิงที่โหดๆหน่อยหน้าดุๆคนนั้นแหละอืมเก๋ป่ะแล้วเป็นคนที่ทำเต้นวีอะไรวี
ไอ้ ถ้าเต้นสวย
<laughs> คนเดียวกันเลยแล้วคนที่เต้นท่ามิสเตอร์ที่
ท่าเต้นคือทำตำนานมากเลยนะทุกคนต้องรู้จักท่าเต้นนั้น
ใช่ แล้วอีท่ามิสเตอร์มิสเตอร์ที่คนไม่รู้จักเพลงรู้จักท่าก็คนเดียวกันคิด
เออเออเออ อ๋อ
นางเป็นคนคิดท่าเต้นแบบนี้นางเลยจะมี iconic แบบท่าแบบนี้ค่อนข้างเยอะเลยเก๋ไง
อ่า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  อืม
นั่นแหละอ่ะจบไปแล้ว
เออเออแต่ choreograph สวยจริง
ใช่จบไปกับ KARA
อืม
เพิ่งมาทัดกันเพลงสุดท้ายเนาะ นั่นแหละแต่เสียดายที่บอกคือวงนี้
เออ จริตเราไม่เท่ากัน
ค่ายนี้
อืม
นะดูแลศิลปินก็อีกแล้วอย่างที่บอกเราเจอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เรารู้ๆกันของครูฮาร่าหรือพวกนี้เนาะ
อืมอืมอ๋อมันเกิดจากการดูแลของค่ายเหรออันนี้เราไม่รู้ detail
ด้วยเพราะว่า คือ detail เอาว่าขออ้างอิงจากข่าวนะมันเกิดเหตุการณ์จากแบบว่าเรื่องของแบบ
อ่า
ex boyfriend หรือสัมภาของครูฮาร่าที่แบบไป
อืมอืม
harassment แล้วก็ลุกล้ำพื้นที่ส่วนตัวส่วนบุคคลซึ่งณตอนนั้นน่ะเขาก็ที่เขาโจมตีเพราะว่าตัวครูล่าเองก็ยังมีสัญญาอยู่กับค่ายทำไมไม่ดูแลทำไมถึงปล่อยให้มันเกิดในการแบบบุกรุกถึงขนาดนั้นได้เพราะว่าคุณยังเป็นศิลปินของค่ายอยู่ทางค่ายก็ต้องมี something ป้า
ทำไมค่ายไม่ดูแล อ๋อ เออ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 
นั่นแหละก็เลยทำให้แบบมีเหตุการณ์นะแล้วรู้สึกว่าไม่โอเค
น่ากลัวจัง
อ่ะจบไปแล้วอี KARA เชื่อมั่นว่า 60% ของคนที่ดูช่องเราจะไม่รู้จัก เพราะว่า <laughs> มันเป็นศิลปินยุคนู้นเลยอะที่มันยังไม่ที่มันไม่อยู่ถึงนะถึงตอนนี้งงป่ะอะไรหลายอย่างนั่นเลยทำให้คือถ้าพูดถึง
อ่าใช่ใช่
DSP อ่ะมันจะมีอีกหลายวงที่ทุกคนอาจจะเคยได้ยินบ้างนะจะมี Ajax นี่ก็ยุบไปแล้วApril ไม่แน่ใจยังอยู่ไหมแล้วพวกนี้แล้วก็จะมีวงประมาณนี้
อืม ค่ายยังอยู่ไหมก่อนตอนเนี้ย
อยู่เพราะว่าดงเพียวอ่ะที่เป็นของที่ไปแข่ง Produce X อ่ะว่าเป็นที่เป็นน้องน้องคนหนึ่งเหมือนรู้จักแดฮวีป่ะ ช่างมันเถอะ
อ่า
รู้จักแดฮวีใช่ปะคนที่เหมือนเป็นลูกแดฮวีทีนึงอีกคนนึงคือจะเป็นทรงคล้ายๆแดฮวีเลยอันนี้ก็มาจาก
รู้จัก อ๋อเหรอเหรอเหรอ อ่า
DSP
อ๋อ
แล้วก็ได้เดบิวต์เข้าโปรเจกต์ด้วยแต่ตอนนี้กลับไปอยู่ค่ายก็รู้สึกว่าเดบิวต์ชั่วโมงมีเรอะไรสักอย่างประมาณนี้ก็รู้สึกว่าค่ายมีอยู่
อืม อ๋อแต่อาจจะแบบไม่ได้ปังเหมือนสมัยก่อนแล้วเนาะ
มันสมัยก่อนแล้วนะโอเคยังไงก็เอามา KARA ให้ทุกคนรู้จักนะครับว่าอย่างน้อยคือยุคนั้นก็มีวงนี้อยู่
อย่างน้อยฉัน หนึ่งแหละที่ไม่รู้จัก
ที่ไม่รู้จักใช่ไหม นั่นแหละโอเคเราไว้มาดูกันว่าคราวหน้าเราจะเอาอะไรมาย้อนรอยให้ฟังซึ่งไอ้คำว่าหัดย้อนรอยจริงๆมันอาจจะ ต่อไปเราอาจจะไปออฟไอมาย้อนรอยด้วยกันก็ได้ใครจะไปรู้เพราะมันก็เป็นวงสมัยนู้นที่แบบมันอาจจะแบบ disband หรือ discontinue ไปแล้วอะ
โอ้ย
เอามีอะไรอีกอะสมัยนั้น
น้ำตาไหล
ซาซ่า
โห โห
ถ้ายุคพี่ปุ๊กก็ต้องเป็นสาวสาวสาว
โอ้ฉัน หยุด ฉันเติบโตมากับ NSYNC
Westlife
NSYNC
ไม่รู้จัก
พูดเป็นเล่น
ไม่รู้จัก NSYNC NSYNC คือวงไทยเหรอ
ไม่ใช่วงฝรั่ง
ของผมคือมาเป็น
โอ้
Westlife Linkin Park Backstreet Boy แล้ว
อันนั้นก่อนหน้านั้นยุคหนึ่ง
หมายถึง NSYNC ก่อนอันนี้เหรอไม่ทัน
เออ Backstreet Boy
Backstreet Boy รู้จัก
ก็รุ่นเดียวกัน
จริงเหรอ
<laughs> โอ้ยไปอยู่ไหนมา
คือเปิดมาเป็น My Love เลย So I say a little prayer
อ๋อยา
นั่นแหละแล้วสมัยผมที่ทำมาคือ Linkin Park
แอะ
อย่างนี้ตลอดเวลา
ฉัน
มันเจอทรง
รู้จักกันกับ Limp Bizkit ก่อนแล้วค่อย Linkin Park ทีหลัง
ไม่ เอลตันจอห์นไหม เก่าเลยเนาะโอเค
สงสารคนดูไหม
กลับมาดีดีก่อนไว้เราจะพาไปย้อนรอยวงไหนเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับผมบ๊ายบาย
ส่งมาก็ได้อยากให้เราดูวงไหน
แต่ส่งมาส่งข้อมูลด้วยนะพอย้อนรอยเนี่ยแปลว่าย้อนจริงๆเราจะไม่รู้เลยเลย
อ๋อดู เพราะเราอาจจะไม่รู้จัก
โอ้อะไรอ่ะโอเคบ๊ายบาย
เราอะ บ๊ายบาย